สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกุหลาบที่บ้านกันนะคะ ฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันค่ะ วันนี้เพิ่งจะมีแดดหน่อยๆ ก็ยังมีดอกอยู่นะคะ บางต้นก็ตัดกิ่งไปเรียบร้อยแล้ว บางต้นก็กำลังแตกหน่อ แตกกิ่งใหม่จ้า อันนี้ย้ายที่ค่ะต้นนี้ หนึ่งต้น สองต้น อยู่ในกระถาง เอามาลงเมื่อวานนี้ นี่ก็กุหลาบเลื้อยนะคะ ปีนี้เลื้อยยาวเชียว ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ปีที่แล้วไม่มีสักกิ่ง ปีนี้ออกมาให้แล้ว ถั่วฝักยาวก็เริ่มออก แต่ยังไม่มีดอกจ้ะ ข้างล่างก็ปลูกคุณนายตื่นสายนะคะ ปลูกเป็นต้นไม้คลุมดิน จะได้ดูสดชื่นแล้วก็สวยงาม ไม่ค่อยมีดอกจ้า เนี่ย แตก แตกใบอ่อนยอดอ่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งจะตัดไป ตัดยังไม่ถึงเดือนนะคะ ถือว่าแตกเร็วมาก นี่ค่ะ ดอกรอบที่สองกำลังจะเริ่ม แต่ดอกเล็กมากเนี่ย เห็นไหม ดอกเล็ก รอบที่สองกำลังมา นี่ค่ะ แตกใบอ่อน แตกกิ่งใหม่แล้ว ขี้วัวนะคะ ใส่ยังไม่เสร็จเพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันก็เลยหยุดใส่ ใส่ไปน่าจะสิบสอง สิบสามกระสอบได้แล้วค่ะ นี่ก็ใส่ขี้วัวเสร็จเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ แต่กิ่งใหม่ใหญ่สวยงามค่ะ ระวังกลัวแต่จะหัก ใบแดงๆนี่คือแตกใหม่นะคะ ที่เราตัดไป แล้วก็ดอกรอบที่สองเริ่มจะมาจ้ะ นี่ค่ะ ตุ่มๆนิดๆ ถือว่าโอเคค่ะ แข็งแรงสวยงาม ต้นนี้เหมือนกันค่ะ แดงๆนี่ยอดอ่อนนะคะ แตกยอด ต้นนี้ก็ตัดไป ก็แตกขึ้นมาให้ใหม่ค่ะ อันนี้ออกดอกทั้งปีจ้ะ ต้นนี้ดีอย่างหนึ่ง สวยงามดอกใหญ่แล้วก็หอม อันนี้ก็แตกกิ่งยาวมากกุหลาบเลื้อย โซนนี้แตกกิ่งนะคะ กำลังจะดอกรอบที่สอง เนี่ย เห็นดอกตุมๆเล็กๆขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ ดอกรอบที่สองกำลังจะมา ถือว่าสวยงาม ถือว่าดีค่ะ แข็งแรง นี่ค่ะ ดอกรอบที่สองกำลังจะมา แต่ก็ดอกเล็กกว่ารอบแรกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้ก็แตกกิ่งนิดหน่อย กุหลาบเลื้อยเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ ช่วงนี้ก็ดอกน้อย สวัสดีค่ะ